นักเรียนคะสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง มวลและน้ำหนัก
เพราะเราที่แล้วไม่ได้เรียนใช่ไหมครับครู
อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วก็คือเราหยุดไปอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมลูกแล้วก็อาทิตย์ก่อนหน้านั้นเราเรียนแต่แต่ก็คือโน้ตบุ๊กของปุ๋ยมีปัญหาก็เลยยังไม่จบนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือโอกาสทบทวนของเก่าด้วยนะคะแล้วก็เรียนของใหม่แค่ไม่กี่เฟรมนะคะแล้วก็ทำงานหน้าที่เก้าสิบเอ็ดนะคะวันนี้เรามีแบบฝึกหน้าที่เก้าสิบเอ็ดเราจะต้องทำในชั่วโมงแล้วก็เสร็จแล้วก็นักเรียนก็ถ่ายรูปส่งในระบบได้เลยนะคะอ่ะเรามาดูทบทวนกันก่อนละกันถ้าใครจำได้ก็ช่วยครูปุ๋ยตอบได้นะคะอ่ะนักเรียนคะเรามาเรียนเกี่ยวกับเรื่องมวลและก็น้ำหนักนะคะเรื่องมวลและเรื่องน้ำหนัก เราคงจะรู้ความหมายของมันแล้วว่ามวลคืออะไรน้ำหนักคืออะไรมวลและน้ำหนักเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะบางคนก็มีคำตอบอยู่แล้วบางคนก็เอ่อได้ได้เรียนมาแล้วเนาะเรื่องนี้เพียงแต่ว่าวันนี้ปุ๋ยแค่ทบทวนให้นักเรียนเท่านั้นเองนะคะ อ่านักเรียนดูในรูปภาพนี้ฝนกำลังตกถูกไหมลูก อ่ะ ทำให้เรารู้ว่าเป็นยังไงลูกวัตถุที่จะตกลงเนี่ยไม่ว่ามันจะตกลงจากที่สูงสูงมากเพียงใดนะคะมันก็จะต้องตกลงอย่างอิสระนะคะแล้วก็มันก็จะเคลื่อนที่ลงไปสู่พื้นผิวโลกเสมอนะคะเป็นเพราะว่ามันมีแรงแรงหนึ่งมากระทำต่อต่อวัตถุต่อมวลของวัตถุนั่นเองนั่นก็คือแรงอะไรคะ แรงอะไรนะลูก
แรงโน้มถ่วงครับ
อ่าโอเคแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองหรือว่าใครจะเรียกว่าแรงดึงดูดของโลกก็ได้ นะคะอ่ะเรามาดูว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันไม่ได้มีอะไรเยอะเลยนะคะนักเรียนคะ นักวิทยาศาสตร์คนนี้ชื่ออะไรแล้วนะ
เซอร์ไอแซคนิวตันครับ
อ่าไอแซคนิวตันเขาเป็นคนเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่คิดค้นเกี่ยวกับเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะว่าแรงโน้มถ่วงของโลกไม่ว่าวัตถุทุกชนิดเนี่ยถ้ามันตกลงแล้วมันจะต้องตกลงอย่างอิสระและก็ตกลงสู่พื้นผิวโลกเสมอเพราะว่าโลกของเรามีแรงดึงดูดหรือว่าแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองนะคะอ่ะเขาก็เลยให้ หน่วยของแรงหน่วยของน้ำหนักเนี่ย มีหน่วยเป็นนิวตันก็คือให้เกียรติกับนักวิทยาศาสตร์คนนี้เองนะคะ
มัส ตังโนเอฟเค
ต่อไป เรามาดูนะคะว่า จริงๆแล้วนักเรียนคะตัวหนังสือเยอะแยะมากมายตรงนี้ครูปุ๋ยเชื่อว่านักเรียนไม่อ่านหรอก ถูกไหม พอนักเรียนเห็นตัวหนังสือแล้วนักเรียนก็ไม่ค่อย เอ๊ะไม่เอาดีกว่าไม่มันไม่น่าอ่านเลยใช่ไหมลูกครูปุ๋ยจึงสรุปมาให้นักเรียนแค่สามบรรทัดแค่นี้เองอันเนี้ยสามบรรทัดเนี้ย คือที่สรุปทั้งหมดก็คือเราเนี่ยจะสามารถสรุปได้ว่าวัตถุทุกชนิดบนโลกนะลูกวัตถุทุกชนิดบนโลกไม่ว่าจะมีขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่เมื่อมันถูกปล่อยลงมาอย่างอิสระแล้ววัตถุนั้นเนี่ยมันจะต้องตกลงสู่พื้นในแนวดิ่ง แนวดิ่งเป็นยังไงไม่ยังจำได้ใช่ไหมลูก แนวดิ่งก็คือ
บนสู่ข้างล่าง
อ่ะจากข้างบนลงมาข้างล่างอันนี้เรียกว่าแนวดิ่งแต่ถ้าเป็นแนวราบหรือว่าแนวระนาบก็จะเป็นแบบนี้ถูกไหมลูก เดี๋ยวนักเรียนก็จะเจอนะคะอ่ะตอนนี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องการตกลงของวัตถุนะคะในแนวดิ่งนะคะในแนวดิ่งก็คือจากข้างบนลงข้างล่างนะคะมันก็จะต้องมีทิศทางการเคลื่อนที่ที่เข้าหาพื้นโลกเสมอทิศทางการเคลื่อนที่เข้าหาพื้นโลกนั่นก็คือจากข้างบนลงข้างล่างแบบนี้ นะคะ ต่อไป เรามาดู อันนี้ค่ะ นักเรียนคะ ทุกอย่างไม่ว่าจะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่มีมวลมากมีมวลน้อยถ้ามันตกลงแล้วเนี่ยมันตกลงในแนวดิ่งแล้วมันก็จะมีแรงที่เราเรียกว่าแรงดึงดูดของโลกมากระทำต่อต่อมวลของวัตถุทำให้วัตถุนี้เนี่ย ต้องเคลื่อนที่เข้าหาพื้นโลกนะคะก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกหรือว่าที่เราเรียกว่าแรงดึงดูดนั่นเองนะคะมันก็จะไปกระทำต่อวัตถุนะคะ ต่อไปนี่ทบทวนเนาะ วันก่อนได้แค่หน้านี้ใช่ไหมคะลูก นักเรียนดูเด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรอยู่เอ่ย
โดดขึ้น
กำลังกระโดดนะคะกำลังกระโดดขึ้นเพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่ของเด็กผู้ชายคนนี้ตอนที่เขากำลังกระโดดขึ้นการเคลื่อนที่ของเขาก็จะขึ้นไปข้างบนถูกไหมลูก แต่แรงโน้มถ่วงของโลกมีทิศ ลงมาข้างล่างถูกไหมคะเพราะว่าแรงโน้มถ่วงของโลกจะดึงดูดวัตถุ ที่ มีมวลไม่ว่าจะมีมวลมากหรือมีมวลน้อยให้ตกลงสู่พื้นโลกอันนี้เป็นพื้นโลกเนาะ อ่ะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่าลูกศรมันก็จะกลับกันใช่ไหมคะมันก็จะมีการออกแรงที่มีทิศทางตรงกันข้ามกับแรงโน้มถ่วงของโลกอันนี้คือแรงของเด็กผู้ชายคนนี้เนาะอันนี้คือแรงของเด็กผู้ชายคนนี้เคลื่อนที่ข้างบน ส่วนแรงโน้มถ่วงของโลกแรงโน้มถ่วงของโลกก็มีทิศทางลงมาข้างล่างเพราะว่ามันดึงดูดวัตถุให้ตกลงมาสู่พื้นโลกนะคะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าถ้าเราออกแรงที่เป็นแรงที่ตรงข้ามกับแรงโน้มถ่วงของโลก จะทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องออกแรงเยอะเราจะรู้สึกเหนื่อยถูกไหมลูก ยกตัวอย่างเช่นถ้า ผูกวัตถุ ไว้กับตัว ยกตัวอย่างเช่นอ่ะ นักเรียนดูตรงนี้เลยครูอุ๋ยมัดถุงทรายไว้ที่ขา หนึ่งถุง ขาข้างนี้ก็อีกหนึ่งถุง ถุงทรายที่นักเรียนเคยทำการทดลองที่โรงเรียนนะคะนักเรียนเอ่อถุงทรายหนึ่งถุง มีเอ่อหนักเท่าไหร่ลูกรู้ไหม หนักกี่กรัมรู้ไหม
อืมยังไม่เคยทำ
หรอตอนป สาม ไม่เคยทำหรอ ถุงทรายถุงหนึ่งหนักห้าร้อยกรัมนะคะนักเรียนถุงทรายถุงหนึ่งหนักห้าร้อยกรัมกรัมปุ๋ยใช้ตัว จี เนาะอ่ะ ต่อไปข้างนั้นก็เมื่อกี้ข้างนี้มีถุงทรายแฝงไว้หนึ่งถุงห้าร้อยกรัม ข้างนี้อีกก็มีถุงทรายแฝงไว้อีกก็ห้าร้อยกรัมเหมือนกันนะคะแน่นอนว่า หนึ่งพัน กรัมเท่ากับหนึ่งกิโลถูกไหมลูก ถูกไหมคะ ถูกอ่ะ
ครับ
ตอนนี้ทบทวนคณิตศาสตร์ด้วยเนาะอ่ะนักเรียนคะเออ ถ้าเรารวมกันแล้วถุงทรายเนี่ยหนักหนึ่งกิโลเราถ่วงไว้ตรงเท้าข้อเท้าของนักเรียนแล้วให้นักเรียนลองกระโดดดู นักเรียนจะรู้สึกว่านักเรียนจะต้องออกแรงเพิ่มมากขึ้นถูกไหมลูก แล้วถ้าเกิดว่าครูปุ๋ยเพิ่มถุงทรายอีกข้างละหนึ่งถุง
ถูกครับ
แน่นอนว่าน้ำหนักก็คือข้างละหนึ่งกิโลแล้วใช่ไหมคะนักเรียนก็จะต้องเพิ่มแรงในการกระโดดขึ้นอีก ใช่ไหมเอ่ย เพราะอะไรเพราะอะไรลูกก็เพราะว่า แรงโน้มถ่วงของโลกมันกระทำต่อวัตถุวัตถุที่ว่าก็คือทั้งมวลของร่างกายของนักเรียนที่กระโดดทั้งมวลของถุงทรายนะคะแรงโน้มถ่วงของโลกก็จะยึดดึงให้ยึดติดอยู่กับพื้นโลกแต่เราจะต้องออกแรงกระโดดขึ้นก็คือกระโดดก็เราจะต้องออกแรงเยอะขึ้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์แบบใดถ้าเกิดว่า เราออกแรงที่มีทิศทางตรงข้ามกับแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยเราจะต้องออกแรงเยอะนะคะยกตัวอย่างเช่นการสะพายกระเป๋า แล้วก็เดินขึ้นบันได นักเรียนรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ตอนป สาม นักเรียนอยู่ชั้นชั้นชั้นล่างใช่ไหมลูก
ใช่แล้ว
โอ้ก็สบายเลยไม่เห็นต้องเดินขึ้นบันไดเลย เนาะ อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าสมมุติว่านักเรียนไปโรงเรียนนะคะนักเรียนจะต้องสะพายกระเป๋านักเรียนจะต้องถือกระเป๋าเคียงนะคะแล้วนักเรียนก็ต้องเดินขึ้นบันได นักเรียนจะรู้สึกว่าเราจะเหนื่อยถูกไหมลูก เพราะอะไรเอ่ย
มันต้านแรงโน้มถ่วง
เพราะ
อ่า
ต้านแรงโน้มถ่วง
ต้านถูกต้องค่ะเพราะต้านแรงโน้มถ่วงของโลกแต่ถ้าเราสะพายกระเป๋าแล้วเราเดินลงจากบันได
มันไปตาม
เดินลง
มัน
ทิศทางแรงโน้มถ่วง
มันจะง่ายลงครับ เพราะว่ามันเป็นทางเดียวกับแรงโน้มถ่วง
อ่าถูกต้องค่ะแน่นอนว่าถามว่าเราเหนื่อยไหมเราหนักไหมเราก็หนักเหมือนเดิมแต่เราเราเราก็เหนื่อยน้อยลงถูกไหมลูกเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับการเดินขึ้นบันไดแล้วก็การเดินลงบันไดแน่นอนว่าการเดินลงบันไดก็จะรู้สึกว่าน้อยเหนื่อยน้อยเป็นไงอ่าเหนื่อยน้อยกว่าเนาะเหนื่อยน้อยกว่าอ่ะต่อไป วันก่อนเรียนได้ถึงหน้านี้เองใช่ไหม อ่ะเรามาดูว่า วัตถุและก็สิ่งมีชีวิตต่างๆที่อยู่บนโลกไม่สามารถหลุดลอยอันนี้คือเราเรียนไปแล้วเนาะเราเรียนไปแล้วตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วโน่นเนาะมันไม่สามารถหลุดลอยออกไปนอกอากาศได้เนาะเพราะว่าบนโลกของเรามีแรงดึงดูดของโลกนะคะไม่ว่ามวลมากมวลน้อยเราจะต้องยึดติดอยู่กับพื้นโลกเสมอเรามาดูความหมายและก็ข้อแตกต่างระหว่างมวลกับน้ำหนัก เนาะมวลเป็นปริมาณของเนื้อวัตถุอันนี้คือก็เรียนไปแล้วถูกไหม ก็คือปริมาณของเนื้อวัตถุส่วนน้ำหนักน้ำหนักเนี่ยจะมีแรงแรงหนึ่งมากระทำต่อมวลของวัตถุนั่นก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกหรือว่าแรงดึงดูดของโลกมากระทำต่อมวลของวัตถุทำให้มวลของวัตถุเนี่ยมีน้ำหนักเกิดขึ้น นะคะเพราะฉะนั้นมวลกับน้ำหนักแตกต่างกันเนาะแตกต่างกัน อ่า ต่อไป นักเรียนดูหน้านี้ค่ะ หน้านี้คือ อุปกรณ์เครื่องชั่งนักเรียนเคยเห็นเครื่องชั่งสองจานไหมลูก
ไม่เคยครับ เคยเห็นแต่เครื่องชั่งเครื่องชั่งของแข็ง
อ่ะแบบเครื่องเครื่องชั่งสปริงเคยเห็นไหม
ไม่เคยครับ เห็นแต่เครื่องชั่งสปริงที่เอาไว้วัด ผลไม้
อ๋อ
ที่แบบเอาไว้ชั่ง
โอเคโอเคอ่ะที่ที่ชั่ง
พวกผลไม้
ที่ห้องครูเรนูอะครับ
ผลไม้
เคยเห็น
อืมโอเคค่ะเอ่ออันนี้ค่ะเป็นเครื่องชั่งสปริงเครื่องชั่งสปริงนี้เนี่ยเวลาเราจะชั่งเราก็นักเรียนเห็นตรงนี้ไหมมันจะเป็นตะขอแขวนไว้แบบนี้ เห็นใช่ไหมเวลาเราเวลาเราจะชั่งนะคะก็ถ้าเป็นการทดลองก็เราก็จะแฝงถุงทรายนั่นเองนะคะและตรงนี้ก็จะเป็นสเกลด้านซ้ายด้านขวา ด้านซ้ายมือนะคะด้านซ้ายมือจะ เอ่อเป็น มีหน่วยเป็นกรัมครูปุ๋ยเขียนตัว G เนาะมีหน่วยเป็นกรัม นะคะต่อไปด้านขวามือจะมีหน่วยเป็นนิวตัน นะคะมีหน่วยเป็นกรัมนั่นก็คือมวลถูกไหมลูกมวลมีหน่วยเป็นกรัม ส่วนน้ำหนักมีหน่วยเป็นนิวตัน นะคะอันนี้คือมวลเนาะอันนี้คือน้ำหนักครูปุ๋ยขอเขียนเป็นนอนอเนาะน้ำหนัก ต่อไปเรามาดูว่าถ้ามวล ตรงนี้สเกลมันก็จะต้องเริ่มจากศูนย์ถูกไหมลูก มวลศูนย์กรัมก็น้ำหนักก็เท่ากับศูนย์นิวตันเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามวลหนึ่งร้อยกรัม มีน้ำหนักเท่าไหร่ลูก รู้ไหมหนึ่งนิวตันนะคะหนึ่งนิวตัน ไปเรื่อยๆสองร้อยกรัมก็มีค่าเท่ากับสองนิวตันนะคะ ในเครื่องชั่งสปริงนี้เนี่ย บอกค่าได้แค่ หนึ่งพันกรัม หนึ่งพันกรัมเท่ากับกี่นิวตันลูก
สิบนิวตันครับ
สิบนิวตันครับ
ห้าสิบนิวตันนะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องชั่งสปริงนี้เนี่ยเราจะใช้ในการทำการทดลองเอ่อเล็กๆนะคะ นักวิทยาศาสตร์ก็ก็แค่ชั่งถุงทรายอะไรแบบนี้เนาะมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเนาะเพียงแต่ว่าให้นักเรียนอ่านค่าได้ทั้งด้านซ้ายมือที่บอกค่ามวลด้านขวามือบอกน้ำหนักเนาะน้ำหนักมีหน่วยเป็นนิวตันส่วนมวลมีหน่วยเป็นกรัมหรือว่ากิโลกรัมโอเคเนาะส่วนเครื่องชั่งสองจานอันนี้ก็เราก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะคะอ่ะต่อไปนักเรียนดูเพิ่มเติมนิดนึงในชีวิตประจำวันมักใช้หน่วยของมวลเนาะมักใช้หน่วยของมวลเนี่ยแทนหน่วยของน้ำหนักเนาะใช้หน่วยของมวลแทนหน่วยของน้ำหนัก ถ้าในทางวิทยาศาสตร์ น้ำหนักจะมีหน่วยเป็นนิวตันถูกไหมลูก แต่ในชีวิตประจำวันเราจะใช้หน่วยเป็นนิวตันได้ไหมคะ ป้าครับขอซื้อส้มห้านิวตันได้ไหมครับ ได้ไหมลูก
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ ป้าเขาไม่เข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นในชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะใช้หน่วยของมวลเนี่ยแทนหน่วยของน้ำหนักก็คือเป็นกิโลกรัมหรือว่าเป็นกรัมนั่นเองนะคะอ่ะนักเรียนคะตอนนี้เหลือเวลาแค่สองนาทีกว่าๆเดี๋ยวระบบจะตัดไป เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูปุ๋ยปิดห้องแล้วก็เราก็เข้ามาอีกรอบนึงนะคะ ระหว่างนี้เดี๋ยวครูปุ๋ยขอบันทึกคลิปไว้ก่อนนะคะครูบันทึกคลิปก่อนนักเรียนรอครูประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาที ระหว่างรอเนี่ยนักเรียนไปดื่มน้ำไปผ่อนคลายยืดเส้นยืดสายได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอครูปุ๋ยบันทึกคลิปแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เข้ามาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราจะต้องทำแบบฝึกหัดต่อนะคะ โอเคค่ะ